วิธีทำโบติดไว้อาลัย วันนี้แม่เอ๋จะชวนมาทำโบติดไว้อาลัยแบบง่ายๆเย็บเองได้ที่บ้านนะคะ ใช้แค่ริบบิ้นดำเข็มด้ายแล้วก็ติดเข็มกลัดไว้ด้านหลัง โดยใช้ความยาว สิบแปด เซนติเมตร แล้วนำริบบิ้นมาไขว้กัน โดยสากลการไว้อาลัยใช้ขวาทับซ้ายค่ะ เราจะใช้การเย็บนะคะ ไม่ใช้อุปกรณ์เยอะ แทงเข็มขึ้นลง สองถึงสาม รอบ ยึดให้โบพอติดกัน เตรียมเข็มกลัดเราจะเอาด้านที่ง้างออกไว้ด้านบน และอีกด้านเราจะเย็บติดกับโบค่ะ เย็บสัก สี่ถึงห้า รอบเพื่อไม่ให้เข็มกลัดเลื่อนนะคะ เย็บใช้เวลาไม่นานก็ได้โบสวยเรียบร้อย ใช้ติดเสื้อได้เลยค่ะ จะทำไว้ใช้เองหรือทำแจกก็ได้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งวิธีแสดงความอาลัยจากใจ ลนไฟนิดหน่อยกันไปรุ่ยลองทำดูนะคะ